คนยังเอามาพูดอยู่ทุกวันนี้หน้ายังเป็นมีมอยู่หน้านี้
ไม่
ยังเป็นมีมอยู่ทุกวันนี้
แล้วถาม
ให้เราพาเราไปอยู่ห้อง วี ไอ พี ระหว่างรอก่อนเริ่มงาน
เดี๋ยว แต่พอรถจอดปุ๊บเอ๊ะนี่มันบ้านคนเว้ยถึงเวลาเดินพรมแดง
พอลงปุ๊บ
ฉันใส่ลูบุแตงเลยจ้าส้นสูงเท่านี้
ไม่ระหว่าง
Hi ApitsaDay กลับมาแล้วนะคะก็เจอกันอีกแล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้โหเป็นไงดูหรูเราแบบว่าเรามาในแบบว่าบรรยากาศ luxu กันนิดนึงนะอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่คุ้นเคย
ไม่
รู้
อภิคงไม่
คุ้นเคย
รู้สึกเป็น
คงจะไม่ค่อยคุ้นกับอาหารฝรั่ง
รู้สึกเป็นเกียรติเป็นสีมาก
topic ในวันนี้ก็คือว่าเราจะมาเมาท์มอยเมาท์มอยใครเมาท์มอยอภิษเองอ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะมีแอลกอฮอล์ไหมคะมีมี
เสิร์ฟตามความเปรี้ยวเลย
มีแอลกอฮอล์ไหม
อ๋อหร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 อ
ใช่เพื่อเธอจะลื่นไหลมากขึ้นตรงจุดนี้
ดูสิ ขออภิษเป็นไงเขาเสิร์ฟให้แบบหวานชมพูออกเหมาะเหมาะกับเสื้อ
หวานมาก
แล้วดูของแย้ม
ไง
เธอมันน่ากินมากเลยอ่ะฉันจะกินอันนี้
อ่ะ cheers ก่อน
ก่อนที่จะก่อนที่จะเริ่มเมาแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เชียร์
cheers อืม
อือหือ
อืมถ้าสมมติจะพูดถึงเรื่องวงการคนที่รู้จักดีที่สุดก็น่าจะเป็นสองคนนี้สองท่านนี้นะคะเรามาเริ่มต้นเลย เรารู้จักกันกี่ปีละ
พี่ว่านะมีไม่ต่ำกว่าสิบห้าปี
โอ้
หรอ
คือเอางี้เคยเข้าเข้า
ก็ก็ก็คือตอนนี้ฉันถึงฉันอายุเท่านี้ใช่ป่ะฉันต้องนับ
อายุเท่าไหร่คะอายุเท่านี้คืออายุเท่าไหร่คะ
น่าหรอ นี่เรารู้จักกันมาแบบดูแลกันมาประมาณสิบห้าปี
ฉันว่าไม่ต่ำกว่า
อ่ะก็คือว่าในวงการอภิษเนี่ยเข้ามาตอนแรกอภิษเคยไปอยู่ในสังกัดมาก่อน อาร์เอส
สังกัดย่านลาดพร้าวอ่า
ลาดพร้าวอะไรเงี้ยตอนนั้นเพื่อนถามอ้าวเคยออกเทปด้วยเหรอไม่จ้ะเคยไปเล่นละครแล้วก็เอ่อทำรายการเพลงอะไรอย่างงี้ก็คือตอนนั้นน่ะทำยูสคูลก่อนแล้วค่อยไปอยู่ อาร์ เอส
อ๋อ
อ่ะแล้วพอจบจาก อาร์ เอส อะฉันก็คิดว่าเออฉันไม่อยากมีสังกัดเพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันชอบแบบมันทำงานง่ายๆแล้วฉันก็ตุเลงตุเลงตุเลงตัวเองไปงานทุกงานจนวันหนึ่งหวานเจี๊ยบพูดว่า อีไอ มึงมีผู้จัดการไหมกูว่ามึงตุเลงตุเลงตุเลงตัวเองขนาดนี้เลยเหรอแบกของแล้วนางนางก็จะสงสารฉันคือช่วงนั้นนะไปงานที่เจอนางอ่ะกับพี่ชมบ่อยมากแล้วนางก็จะแบบเออเออกูเฝ้าของให้เหมือนนางก็เอ็นดูแล้วนางก็บอกว่าอีไอมีผู้จัดการเหอะแล้วแล้วนางก็บอกกูแนะนำคนนี้ให้ก็คือเป็นคนนี้ค่ะ
ก็คือดิฉันมา อะไรเงี้ยแล้วคุณหวานเจี๊ยบก็มาปั่นดิฉันว่า อีแอมมึงเชื่อกูมึงว่ามึงมีมอคนเดียวไม่พอมึงต้องมีไอด้วยอีกคนนึง
เออ
อ่ะมึงลองคุยกับน้องก่อนเนี้ยกูว่ากูทำงานกับมันมันดีนะไม่เรื่องมากแต่ก่อนหน้านั้นอะที่จะมาร่วมงานไออะเอางี้คือไปงานงานหนึ่งเว้ยเป็นนิตยสาร แบบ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 อันนึง
อืมอืม
แล้วจัดที่
มึง
อาร์ ซี เอ
อืมอืม
นิตยสารหัวนอก
อืม
ภาพที่ดิฉันเห็นชะนีคนนี้เดินมาก็คือว่าเป็นใส่เกาะอกใช่ปะผิวแทนๆหน่อยแล้วก็เป็น wet look เสยมาอย่างนี้แล้วก็เดินสับสับสับฉันมีมองเข้าไปด้วยที่ว่าอีนี่มันคือใคร
อีนี่มันมาหน้ามันนะ
อีนี่มันคือใครมันหน้ามั่นมากแล้วมันก็เดินมาแบบจมูกมันชูเชิดออกมามากเลยอ่ะดิฉันก็บอกอีนี่มันคือใครอ่ะคือแต่ด้วยความแบบที่เห็นปุ๊บแบบมันสวยว่ะตอนนั้นคือว่าคืออย่างนี้บ้านเราก็คือแบบอ่ะมันสวยมันสวยกูต้องจับตามองมึงอะไรอย่างเงี้ยรู้ไหมว่างานนั้นอะงานอะไร
เออ อืม เออ เอฟ เอช เอ็ม
เออตอนนั้นนะก็ขึ้นหม้อเรื่องพวกนี้มาก
ขึ้นมอเรื่องอะไรถ่ายแบบเซ็กซี่
อ่าอย่างเงี้ยแล้วหลัง
<laughs> โอ้ตอนเด็กๆอ่ะไม่เข้าใจคำว่าโปไม่เข้าใจคำว่าแบบอะไรยังไงเลยก็แบบทำไมอ่ะ
ก็เลยเต็มที่
เต็มที่
ใช่คืองงมากคือโป๊มากกันสมัยก่อนอันนั้นคือโป๊นะจริงๆอะไรเงี้ย
เออเออ ฉันอ่ะมีความแบบ เหมือนกับว่าพ่อฉันอ่ะเคยบอกว่าตอนเด็กๆที่ฉันเริ่มใส่กระโปรงสั้นเลยพอใส่เสร็จแล้วฉันก็ใส่กางเกงซับในข้างในพ่อบอก แล้วมันใส่จากกางเกงหรือกระโปรงหรืออะไรยังไงเนี่ย
พ่องง
แล้วพ่อบอกถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องใส่ฉันก็เลยรู้สึกเฮ้ยเบี้ยวอ่ะ
ไม่ ไม่ต้องใส่ในที่ที่คือไม่ต้องใส่กางเกงข้างในถอดออกไปเลยใส่แต่กระโปรงสั้นอย่างเดียว
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
ไอ้ก็จริงพ่อพ่อต้องการจะสื่ออย่างนั้นพ่อบอกแล้วมันจะใส่อะไรหลายๆชั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันก็เรียนแฟชั่นใช่ไหมฉันก็อยู่รอบข้างกับกระเทยที่แบบพวกเชียร์อีเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ยเปรียบเสมือนเป็นกระเทยคนนางหนึ่ง
เออ
พอเริ่มงานมันมาไปงานด้วยกันก็คือยังไม่อะไรมากมายช่วงแรกเป็นช่วงที่จูนจูนกันเราก็ยังไม่มีความเป็นตัวเองทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์อะด้วยกันทั้งคู่ฉันก็จะแบบมีความรู้สึกว่าอ่ะออกมา
อืม อืม แต่ฉันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ฉันร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แรกนะ <laughs> ฉันเป็นตัวของฉันเอง
ก็ยังไม่รู้สึกนะตอนนั้นน่ะยังไม่รู้สึกก็มีความรู้สึกว่าทำไปเลยเออเอาเอาสักพักหนึ่งเริ่มแบบสมมติว่าจะถามอะไรก็สักอย่างเนี่ยเออไอไอจะกินอะไรอะไรก็ได้พี่แอมสั่งมาเหอะอ่ะพอสั่งมาปุ๊บสักพักหนึ่งเออทำไมไม่สั่งอันนี้อ่ะพี่แอมทำไมไม่เอาอันนั้นอ่ะเออไออยากกินอันนี้ไออยากกินอันนั้น
อ่ะ อ่ะ นี่ แต่แต่นี่ก็จะรู้สึกว่าเรื่องงานอ่ะก็ยังรู้สึกว่าฉัน
เอาง่าย
ฉันก็ไม่ใช่คนเรื่องมากนะ
ใช่ใช่ถ้าถ่ายละครก็คือนางก็จะไปเป็นอันนี้ข้อดีของไอเลยนะไอเป็นคนตรงเวลาไปทำงานก็คือจะไม่ค่อยบ่นว่าแบบอ่ะรอไปกี่ชั่วโมงนางก็รอไปถ้าคิวแล้วนางก็รอไปจะไปถ่ายอะไรก็แล้วแต่รอนานนางก็นั่งรอไป
อ๋อ เอาจริงๆฉันน่ะมี คนแบบว่าสอนมาอโนต
อนุเชิญยิ้มอนุ
อาโนตอาโนต
เออ
เชิญยิ้ม
สนี
อโนตเชิญยิ้มอ่ะ เออก็คือว่าตอนนั้นอ่ะฉันเหมือนแบบนั่งรอทั้งวันเลยแล้วอยู่ดีอ่ะยังไม่ได้ถ่ายแล้วอยู่ดีกองก็แบบเออถ่ายไม่ทันละคืนคิวแล้วฉันก็แบบก็พูดอ้าวให้รอทั้งวันแล้วอาก็พูดว่าเออเขาขอมาแล้วมันคือคิวของเขาเขาจะใช้เราหรือไม่ใช้เราก็ก็เป็นเรื่องของเขา อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจนางก็เลยแบบมีความรู้สึกเอางี้ feedback จากทุกคนที่ร่วมงานอ่ะก็คือไม่คนไม่มีไม่มีใครมาบอกว่าไอ้บ่นว่าแบบรอนานไอ้นู่นไอ้นี่อ่ะคือไม่มีแต่ว่านางอ่ะก่อนจะรับละครอะไรอย่างงี้จะรับซีรีส์หรือละครแต่เริ่มสิ่งแรกที่นางดูหลังจากดูบทเสร็จแล้วปุ๊บสิ่งแรกพี่แอมเรื่องเนี้ย มีกระเทยปะ
ไม่หรอกเรื่องนี้ไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะสมมุติเคยเคย
มีมีแบบอะไรปะ คือถ้ามี
เคยไปเล่นแล้วแบบอ๋อไม่รู้คุยกับใครเลย เอ้ยจริงด้วยพอแบบพอมันมีแบบว่ากระเทยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ relax ในกองนี้
เอางี้ถ้าปะกันหน้ากันครั้งแรกทุกคนอาจจะคิดว่านางอ่ะ
มัน น้ำมัน
ใช่แล้วเสียงอะไรอย่างเงี้ยจะคิดว่าดุ
อืม อ๋อใช่ทุกครั้งที่เดี๋ยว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 ทุกคนตกใจอะไรอะไรทำอะไรผิดอะไรกันแล้ว
ใช่
แค่พูดคำว่าเดี๋ยวเองอะอะไรเงี้ยคือเข้าใจว่ามันเหมือนเราเป็นคนเสียงดังคือจะบอกว่าเรื่องเสียงดังก็มีที่มาที่ไป
อืม
ยังไง
เมื่อก่อนอะตอนเด็กๆอะพูดอะไรแล้วแบบไม่มีใครฟังเลยเพราะตัวเองเป็นคนเสียงเบา
เออ
แล้วจนแบบพวกกิฟซี่อะมันเป็นคนเสียงดังขี้โวยวายฉันก็เลยต้องเป็นคนแบบ
เออ
ไม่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 ตะโกนกับคนคุยกันแข่งเลยฉันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเสียงดังแต่คุณโจรี่เนี่ยเราเจอตอนนั้นเนี่ยเป็นแบบว่า นางนางก็เป็นเพื่อนคุณหวานเจี๊ยบเหมือนกั
ใช่
น
ก็คือถัดจะมาแอมแอมชวนให้ไป
แต่งหน้า
ลองแต่งหน้านางครั้งแรก
อ่า ตอนแรกชื่นชอบอะไรในตัวฉันจมูก <laughs> คนนี้นี่มันได้มากเลยนะ
เพราะว่านาง นาง นางจะต้องเป็นพิมพ์นิยมของทุกคนมาทำจมูกว่าแบบว่าจะต้องเอาทรงนี้ไม่
เออ
slope พุ่งอย่างเดียวเลยไม่เหลา
แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปต่างจังหวัดด้วยกันบ่อยมากตอนนั้นมี่งานโชว์ตัวต่างจังหวัดแบบทุกจังหวัดทุกตำบลทุกอาทิตย์
ใช ทุกอาทิตย์ดีนี่เอง
ช่วงนั้นยังเป็นช่วงที่ฉันยังติดเที่ยว
ซึ่งบางครั้งจากคือวันศุกร์ก็จะมีการแบบว่าเที่ยวมาตอนเช้าจะแต่งหน้าไม่ทันเราอาจจะต้องยกการแต่งหน้าทำผมไปทำบนรถบนเครื่องหรือบนรถตู้ซึ่งเราทำบ่อยมาก
ไปวันบนเครื่องบนเครื่องบนรถ คือช่วงนั้นนะเที่ยวจริงๆนะทุกวันศุกร์อะถ้าไม่ได้เที่ยวจะแบบแบบเฮ้ยคุยกับเขาไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าเพื่อนไปเจออะไรกันมาแล้วแบบว่า
เที่ยวนะ
ในกลุ่มมันคุยกันแล้วแบบเฮ้ยพลาดอะจอรี่เนี่ย
สองวัน
สองสามครั้งอ่ะ
จะรู้เรื่องคู่เรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เยอะมาก ฉันเป็นคนกุมความลับของเขาเยอะมากนะ
เพราะอะไรพอทุกวันศุกร์อะมันเป็นวันไปเที่ยวแล้ววันเสาร์อะมันเก็บไว้ไม่อยู่จริงๆมันต้องเล่าให้เธอฟัง
มันจะ มันจะเริ่มอย่างนี้ เธอ
เออ
พอเธอปุ๊บถ้าเธออย่างเงี้ยเธอ
รู้เลย
ว่ามา
อ่ะมีมีอะไรละเมื่อคืนน่ะนะอ่า
ว่ามา เอ อ
คือเห็นนางแบบเนี้ยทุกครั้งเวลามีผู้ชายมาจีบอะไรอย่างงี้นะขึ้นรถปุ๊บจำได้เรื่องตัวปุ๊บขึ้นรถปุ๊บฉันจะตอบอะไรดีอ่ะ
เออใช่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 
ฉันควรจะตอบนะหรือฉันก็จะไงดีอ่ะเธอเธอก็ถามมาแบบเนี้ยฉันตอบยังไงดีอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นางจะไม่มีความมั่นใจในเรื่องแบบนี้เลยนะเห็นแบบเนี้ยจริงๆ
ในการสื่อสารกลับไป
ใช
เอ่อ
การอะไรเงี้ย
ตอบยังไงดีอะไรเงี้ย
แล้วนี่ทุกวันนี้ยังเคยแบบเป็นเพื่อนสนิทกับแบบแฟนเก่าได้เพราะอะไรเพราะเราไม่โกหกกันพอถ้าสมมติมีแฟนนะแล้วถ้าเธอที่เราทำผิดพลาดอะไรไปแล้วถ้าเราคุยความจริงกันอะฉันให้อภัยได้นะเราเป็นเพื่อนได้นะไม่โกรธไม่เกลียดแต่ถ้ามาแบบพยายามโกหกฉันหรืออย่างเงี้ยฉันจะรับไม่ได้ เอางี้คือ ตอนแรกที่ตั้งแต่แรกที่รู้จักกับนางเลยนางมา present ตัวเองก่อนว่าน้องพี่ไม่ใช่สายวีนนะเออเขา
เออ ใส่คอมโพไมซ์ก็คือถ้าไม่ถึงที่สุดก็คือ
เออ
ก็คือไม่ทำอ่ะ
โห หาพี่เวลาพี่อำโกรธจริงๆนี่แบบ น้อย
เป็นจะวางแผน ไม่ลงเลยเป็นจะวางแผน
อืมแต่เขาก็จะเป็นสายแบบว่าทำให้เราเป็นคนใจเย็นลงอย่างเช่นสมมติเรื่องบางเรื่องอ่ะไอเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ย ผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูกสมมติถ้ามีคนมาเขียนถึงเราไม่จริงอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราบอกไม่ได้พี่แอมเราต้องปกป้องตัวเองเราต้องบอกความจริงว่ามันไม่ใช่มันเรื่องราวมันเป็นยังไงยังไงแต่พอแบบเราเราได้มาอยู่ด้วยกันอะสิ่งหนึ่งที่ไอได้ก็คือแบบน้องเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบ พูดทุกเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเช่นเรื่องเนี้ย ถ้าเราเงียบได้อะนะแบบมันก็ไม่มีอะไรไปสานต่ออย่างยกตัวอย่างนะสมมุติเนี่ย พูดถึงเราแต่ถ้าเราไปตอบกลับโมโหมากไง
อืม
อ้าวเราก็ตกหลุมคนนี้สิแต่ถ้าเราไม่ตอบโต้อะ
อืม
คนคนนึงอ่ะจะทำเราอ่ะก็ทำได้แค่ฝ่ายเดียวแต่ถ้าไอ้ไปตอบโต้มันก็จะกลายเป็นนี่ไง
มันก็จะมีอีกข่าวหนึ่งเกิดขึ้นมา
มันก็มีมันก็มีเรื่องราวให้เขาเขียนเราไปเรื่อยๆให้เขาด่าเราไป
อืม
อะไรอย่างงี้
เรื่อยๆแต่ถ้าเรื่องไหนที่เราต้องสู้เราก็คือต้องสู้แต่พอบอกให้สู้ไอก็บอกว่า
ไม่ต้องหรอกช่างมันเถอะ
ไม่ต้องหรอกพี่ช่างมันเถอะ
นั่นแหละก็ประมาณนั้นแล้วก็ทำงานกันก็ไม่ค่อยมีปัญหาไม่เคยตีกันเรื่องงานเลยไอเราอยู่กันไม่เคยเอางี้อยู่กันมาสิบห้าปีอะไม่เคยกดกันเลยแล้วเราก็เคยมาวิเคราะห์กันด้วยว่าเฮ้ยทำไมเราสามคนอยู่กันได้แล้วรู้ป่ะผลการวิเคราะห์คืออ๋อเราพระเราอะไรนะ
ไม่เคย อ๋อ เราสอ
พระ
กัน
เราเป็นดวง
อันเนี้ยปีงูปีเออนี่
สหะ ไปนู่นงู
ปีง
ปีงู
ู
โอ้
ปีวัวปีไก่
ว่าปีละ เออก็เลยแบบ
ก็คือแบบมองกันอ๋อ เป็นไงไม่งมงายอุ้ยอุ้ยลืมลืมทานเลยคุณนี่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 
เธอไม่เปิดฉันก็เลยไม่กล้า
คืออะไรอ่ะ
อ้าว เลิฟโยเกิร์ต
แต่ว่าสิ่งที่แบบรู้สึกว่า Amazing ในตัวน้องไอมากเลยก็คือ
Amazing เหรอคะ
ช่วงที่นางแบบเที่ยวจัดๆใช่ปะ
เออ
นางก็จะเที่ยวถึงประมาณแบบตี ตีห้าหกโมงพอเสร็จปุ๊บอีกวันนึงอ่ะต้องไปบิน ก็คือเราส่วนมากจะได้ไฟเช้าใช่ปะเพราะเราโชว์ตัวตอนบ่ายก็จะขึ้นเครื่องประมาณเจ็ดโมง
ใช่ อืม
คนรถก็มีหน้าที่ไปเอาเสื้อผ้าปะ กลับไปอาบน้ำแป๊บนึงอ่ะแล้วก็
ไม่
ยังไงวะ
นางจะเตรียมใส่รถของนางมาเลย
รู้จริง
ใช่ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะนางจะรู้ว่ารอบเนี้ยฉันถึงเช้าแน่นางจะเตรียมของทุกอย่างใส่รถมาเลย
แล้วพวกเราก็จะไปเจอกันที่สนามบิน
ใช่เขาก็มีงานตราตรึงเยอะถูกปะล่ะเนี่ยงานทุกวันนี้ยังคนยังเอามาพูดอยู่เลยงานพัชราภากรุ๊ปอะ
ใช่
อ๋อ เออ
คนยังเอามาพูดอยู่ทุกวันนี้หน้ายังเป็นมีมอยู่หน้านี้
ไม่
ยังเป็นมีมอยู่ทุกวันนี้
ก็ถามว่างานนั้นอะตอนรับอะเออเล่าดีกว่าเพราะคุณคนนี้เป็นคนคุยงาน
ก็คือเขาบอกว่าเขาจะเปิดร้านหรือจำไม่ได้แล้วว่า something อะไรอย่างเงี้ยเออว่าเปิดร้านสิ่งนึงเราก็ถามรายละเอียดงานกับให้น้องไปทำอะไรคะมีใครไปร่วมงานบ้างเขาก็บอกมาว่าเออชุดแบบขอเป็นชุดราตรี
แบบเดินพรมแด
เดินพรมแดงเป็นการเดินพรมแดงค่ะพี่อาร์มีใครร่วมงานบ้างเขาก็บอกรายชื่อมาเราก็บอก
ง โอ้ยซุปเปอร์สตาร์
โอ้
top top
เออ ดังทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยเราคิดว่า
เออ งานใหญ่น้อง
งานใหญ่แน่นอนเลย
งานใหญ่
พอไปถึงลงลงเครื่องปุ๊บก็รถตู้เนาะ
ไม่ไม่เขาเออ รถตู้ตู้แล้วเขาก็จะแบบนี่คุณอายเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวมีห้อง
ตู้มารับแล้วเขาก็
วี ไอ พี ให้อยู่
เรา ให้เราพาเราไปอยู่ห้อง วี ไอ พี ระหว่างรอก่อนเริ่มงาน
เดี๋ยว แต่พอรถจอดปุ๊บเอ๊ะนี่มันบ้านคนเว้ยแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านก็คือเป็นบ้านคนนะนะแล้วก็มีห้องสมมติแบบเป็นห้าห้องนอนอย่างเงี้ยก็คือมีหน้า
พอลงปุ๊บ หน้าห้องมีป้ายแขวน
หน้าห้อง ป้ายป้ายไม้แขวนว่า วีไอพีหนึ่ง
วี ไอพีหนึ่ง วี ไอ พี สาม วี ไอ พี สี่อ๋อคุณไอเชิญอยู่ห้อง วี ไอ พี นี้นะคะ
เออแล้วก็อ๋อวีไอ
อ๋อโอเค
พ
อา วี ไอพีพอเปิด
ีก็คือเข้าไปก็คือเตียงโต๊ะอะไรก็คือบ้านคนที่มีคนอยู่อะอะไรเงี้ยก็คือไปอยู่ในห้องห้องนี้อะไรเงี้ยอ่ะฉันก็ไปนั่งอยู่ถึงเวลาเดินพรมแดง
เตียง เออ
ฉันใส่ลูบูแตงเลยจ้าส้นสูงเท่านี้ปกติอะเดินก็ยากอยู่แล้วโยงไง
ไม่ระหว่าง เออ
แล้วเนี่ยพอเปิดประตูแล้วไปอะ ก็คือเป็นพรมแดงวางบนดินลูกรังที่ฉันต้องเกาะผู้ชายเพราะว่าเดินแล้วแบบ เขาว่ามันเดินบนหินนะแล้วแบบโอ๊ย
เออแล้วก็
แล้วที่ที่เป็นมีมอะเพราะอะไรเพราะว่า
มาจะเออฉันอยากรู้มากอีท่าเนี้ยเนี่ยถ้าเป็น insert ภาพเลยนะคะ insert ภาพเลยนะคะที่อย่างเงี้ย คิดอะไร
ล่องลอย
คิดอะไรอยู่
ไม่เราไม่รู้ตัวด้วยว่าตัวเองทำหน้าอะไรเว้ยก็ทุกคนก็ยัง ตัดออกมาทุกคนยังยิ้มได้อะทุกคนก็จะแบบยิ้มอะแต่คือตอนนั้นอะเราไม่รู้ตัวว่า คิดว่าตัวเองยิ้มแล้วอะ นะไม่ได้
แต่เปล่าไม่ยิ้ม
แล้วเราก็นั่ง
เอ้าแต่ยิ้มไม่ได้หรอปากยิ้มแต่ตาไม่ยิ้ม
ปากยิ้มแต่ตาแบบ
พูดถึงอะเป็นงานใหญ่ของจังหวัดเขาจริงๆ
บอกว่า เออ
แต่คนเยอะนะ
เหมือนแบบ ใช่ก็คือ
เยอะมาก
เอาเธอดาราต้องเยอะต้องแยะมันก็ อย่างน้อยก็สร้างความ entertain ให้แบบว่าคนแถวนั้นได้ว่าแบบเฮ้ยเขาได้เจอดาราตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบางคนก็แบบโอ้โหเป็นซุปตาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนางก็ได้เจอ
แต่คนมางานก็คือน่ารักหมดอะพูดจริงๆว่าไม่มีใครแบบก้าวร้าวหรือไม่มีใครแบบเข้ามาอะไรเงี้ยคือทุกคนอะเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก
เออจริงจริง เขามีที่กั้นจ้า
เขามีที่กั้นทุกคนก็คืออยู่ในที่กั้นไม่ได้แบบอะไรมาจะขอถ่ายรูปก็คือพูดจาสุภาพคือคนจังหวัดก็คือน่ารักหมดอะ
ใช่ ที่มันเป็นแบบว่าไวรัลเพราะว่าพวกมึงแต่งตัวไม่ได้เข้ากับสถานที่แค่นั้นแหละคือถ้าสมมติงานวันนั้นเราแต่งแบบเดรสสั้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบอืมเหมาะกับงาน้แต่เนี้ยมันเหมือนแบบ
เข้าใจได อะไรอย่างเงี้ย
ราตรีจ้า
ทุกคนก็คือรักลาตีอะอะ
บางคนใส่เพชรสร้อยอะไรแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบ
เออเหมือนไปงาน award อะพูดจริงวันนั้นอะเออ
ใช่ที่ทุกคนไม่เข้าใจคือมึงโดนแกงมางานนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่งตัวไม่ได้เข้ากับสถานที่
แล้ว เออก็ตาตึงอะพูดจริงอะ
ตาตึงจริงนะตานั่งตาตึงเนี่ยตึง นี่ท่านี้ท่านี้
เราทำตามบีฟ
<laughs> ท่านี้
เราทำตามบีฟทุกครั้งที่เดินมาเราทำตามบีฟ
ใช่ ยังคงอยู่ทุกวันนี้นะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวจะมีคำถามนะคะพี่ไอซ์ก็ตอบคำถามที่แบบตัวเองจะตอบอะนะ
ได้เสร็จ
พี่ไอซ์เกิดวันอะไรวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร
โอ้
หุยวันไม่แน่ใจเลยอ่ะแม่
เดาแล้วกันเนาะ
เดาสิคนวันจันทร์นิสัยยังไงอังคารนิสัยยังไงพุธนิสัยยังไงพฤหัสนิสัยยังไง
ถ้าจบคอร์สนี้ก็ได้เป็นหมอดูแล้วค่ะ
ใช่ฉันตอบแล้ว
อ่ะ
ว้าวฉันผิดอ่ะ
ฉันถูกค่ะ
ฉันพูดอ่ะ
ผิดปีผิดด้วย
ไม่ใช่สองหกหรอ
สองแปด
อ๋อแต่ฉันถูกตรงนี้นะวันที่
ฉันถูก
เอ้ยเธอถูกตามได้ยังไง
ฉันถูกเห็นไหม
เห็นไหมคนวันพฤหัสเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่จิตใจแบบเป็นวันครูเป็นคนแบบ
ฉันคิดว่าเธอเป็นคนราหูอ่ะ
หรอ
ดูแรง
ใช่จ้ะเป็นคนวันพฤหัสจ้ะเป็นคนแบบจิตใจเย็น ให้จิตใจ
ข้อต่อไปค่ะพี่ไอซ์ใส่รองเท้าเบอร์อะไร
อันนี้
อืมกระเทยกระเทยต้องตอบได้แน่นอนเลยอ่ะเดินไหนดูซิ หนึ่งสองสาม เพราะอะไรเราคุยกันเรื่องรองเท้าไหม
ใช่
ต้องบอกไซส์กองละครไง
ไม่เออแต่เนี้ยจะเป็นคุยกันว่าแบบ
ซื้ออะไร
เท้ากระเทยค่ะถ้าเจอสี่สองตักมาด้วยอะไรเงี้ย่เราก็จะบอกว่าเออก็คุยกันแล้วตอนเนี้ยคุยกันเรื่องเลอา
ใช
เท้านางเกิดมาก็คือครึ่งมือแม่แล้วก็เลยบอกป้าโจ
เท้าใหญ่แน่
สี่สิบสองแน่นอนโตมา
สี่สองแน่นอน
อาหารที่พี่ไอซ์โปรดปรานที่สุด
เอาแบบจริงๆมันมีหลายอย่างแต่อันนี้แบบคิดแบบลวกๆลวกๆไม่ใช่คิดแบบเออคิดแบบอันแรกออกมาเลยหนึ่งสองสาม
ลวกๆเลยอ่ะ
อ่าถูก
มัน basic มา
เบสิกอ่
ตำปูปลาร้าของ love ของ
ก
ะ
นาง
แต่เธออยากคำถามยากมานะฉันตอบผิด
ฉันก็ตอบไม่ได้ฉันเป็นคนความจำสั้น
ถ้าพี่ไอซ์สั่งก๋วยเตี๋ยวพี่ไอซ์จะสั่งเส้นอะไร
ดูฉันอะไรอ่ะ
เออไม่รู้เลยอ่ะ
หนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
เดาอันเนี้ยเดาเขาไม่ค่อยกินนะนางไม่ค่อย
หนึ่ง สองโอ้โหไม่กินอะไรล่ะฉันชอบก๋วยเตี๋ยวมากเลยนะ
หรอ
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
ฉันเล็ก
อ่าถูกต้องนี่
เล็ก
นี่พวกเธอมั่วแต่พวกเธอตอบถูกถ้าเป็นเบเบจะตอบได้
เพราะว่าเธอให้เบะสั่ง
พออีเบตต้องซื้อให้ตลอดเวลา
ใช่เพราะเบต้องสั่ง
ดาราที่พี่ไอซ์ปลื้มที่สุด
ผู้ชายปะ
ตอบ ผู้ชายสิผู้หญิงจะปลื้มโอ้โห
โอ้นี่ยังตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ฉันตอบได้ฉันรู้
โอ้
ฉันรู้
รู้แล้ว
มันหลายคน
ฉันงงมากเลยฉันรู้ฉันรู้
มา
อ่ะหนึ่งสองสาม
คน
ถ้าสมมติว่ามีงานชนกันสองงานระหว่างงานเต้นเปิดฟลอร์กับงานร้องเพลงพี่ไอซ์จะเลือกทำงานอะไร
เป็นงานที่รักทั้งคู่เลย
ฉันว่าเอานี้ว่ะ
หนึ่งสองสาม
อ้าวทำไมอ่ะ
าก
ไหนเธอบอกว่าเธอเต้นไม่เข้าจังหวะไง
ร้องเพลงแย่กว่าเดิมอีก
นางเต้นได้
แต่ร้องเพลงเธอซิงตลอดเลยไง
ก็พอร้องเพลงมาต้องซิงไงนางคงไม่เก็บไปซิงนางก็มาเต้นเต้นให้จบจบทุกครั้งที่เราโชว์ตัวกับนางตอนจังหวัดเรารู้ว่าถ้าเป็นช่วงเต้นนางเต็มเหนียวมากแต่ถ้าช่วงร้องปุ๊บนางจะแบบเขินเขินเขินเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาให้จบแต่ถ้าซินเต้นปุ๊บเต้นไม่หยุด
เออแบบ นี่ ทุก ไม่ ทุกครั้งที่แบบว่าไปโชว์ตัวแม้กระทั่งบางทีลิปซิงค์อ่ะก็จะแบบ เพลงนี้ขึ้นต้นไงนะทั้งที่
ใช่
อ๋อนางจำเนื้อไม่ได้
มึงร้องมาปีหนึ่งแล้วเนี่ยเพลงเดิมเนี่ย
ร้องมาทั่วประเทศแล้วอะเพลงนี้เจ็ดจุดสองขึ้นไงขึ้นไงนะขึ้นไงนะ
เสียใจอ่ะแพ้หนึ่งคะแนนอ่ะ
สรุปเกมนี้พี่โจได้คะแนน
เฮ้ยคุณแอม
เวลา แอม
ไอ้ที่บอกว่าร้องเพลงได้อะเป็นเพราะว่าต้องเข้าห้องอัดก่อนอะไรก่อนเนี่ยถ้าอยู่ดีให้ร้องสดอะ ไม่มั่นนะแม่
ไม่แต่อันเนี้ยคิดว่านึกไปถึงเต้นสองแปดไง
แล้วยังไงคะอีนิ่งกุมขมับแบบพี่แอมไม่เอาอีกแล้วนะไม่เอาแล้วนะงานเต้นงานอะไรแบบเนี้ยเพราะมันเครียด
ใช่คือนึกถึงงานเนี้ยแหละคือนางไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องการร้องนึกออกปะแต่นางอ่ะ
เขาร้องอะไรเขาห้องคอมพิวเตอร์ช่วยเราได้
ใช่แต่พองานเต้นอ่ะนางบ่นบ่นมากคือท้ออ่ะงานเนี้ยคือเต้นแล้วบอกไอ้เต้นไม่ได้แล้วเวลาไปไหนนางก็จะบอกคนว่าไอ้เต้นไม่ได้นะคะไอ้คือโยกได้แค่จังหวะแต่ให้เต้นเป็นเรื่องเป็นราวไอ้ทำไม่ได้
เออ โอ้ให้มาสองแปดแต่ยังไม่ได้จริงๆ
ก็เลยตอบหรอ
เนี่ยแหละชีวิตก็มีอยู่สองคนนี้แหละ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่มาในรายการ ApitsaDay ในวันนี้นะคะก็คือว่าขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะร้านนิมิตนะคะอยู่ในโรงแรมหนึ่งสามเจ็ด พิลล่าแบงคอกนะคะก็คือว่าร้านมันอยู่แบบว่าข้างบนเลยนะ
เป็น rooftop
rooftop นะคะ
ใช่
คือใครอยากจะมาแบบว่าเออ
เอาก็มาได้ใครอยากกินอาหารอร่อยอาหารหน้าตาดีมากเลยอ่ะจริงๆ
นั่นน่ะสิจัดจานสวยงามแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ApitsaDay ด้วยนะคะ อ่ะบ๊ายบายสิ
เอาให้ได้เหรอ
บ๊ายบาย
ละฉันไปมาละ
เธอไม่เธอไม่ดูทำมันปิดจังหวะไม่ลงอ่ะเธอต้องแบบว่าอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด
มันอยู่
subscribe ให้ ไอ เอฟ พี ซี ด้วยนะคะสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่เมื่อกี้ฉันบายบายแล้วนะฉันเข้าใจ
ขอโทษ เออ
แต่เธอ
จังหวะ
คือเมื่อกี้ก็
ไม่มีจบให้ฉันน่ะ
คือมัน
คิวมันไม่ได้
อ่ะจบเลยเธอ
กีวี
อ่
จบ
มันอยู่ใน
ะ
จบจบเลยจบเลยโอเคจบ
ปากอะแล้วจะพูดเมื่อกี้แบบน้ำลายมันก็
มาก
ละจบละ
เสาะ
โนมาก
เปิดไปแล้วบาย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 ละค่ะ